สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะปูเป้ ภัคนันท์นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการทางทีวีนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลส่งความสุขที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะเป้ก็อยากจะขอเชื้อเชิญคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันส่งความสุข มาร่วมกันส่งต่อลมหายใจ มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ด้อยโอกาสนะคะ ให้พวกเขาได้มีโอกาสอ่านหนังสือดีๆ ไปกับมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กก็ได้ดำเนินการมาครบ 20 ปีแล้วนะคะ มาร่วมกันบริจาคเพียงคนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เงิน 20 บาทนี้นะคะ อาจจะเป็นเงินที่น้อยนิดสำหรับเรา แต่หากว่ารวมพลังกันแล้วหลายๆคนนะคะ ก็จะเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่มีการให้อะไรนะคะ ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้โอกาส การให้ความรู้ การให้ปัญญาผ่านหนังสือดีๆ นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการดีๆ ไปกับมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะ สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะคะ กับที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ชื่อบัญชีมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก เลขที่บัญชี 0342937 055 นั่นเองนะคะ มาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ต่อลมหายใจให้กับน้องๆ ได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองกับหนังสือดีๆ ไปกับมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะ และในช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ เป้ก็ขออนุญาตอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขอจงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง ขอจงมีความเพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่เฉียบแหลมและพลานามัยที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 นี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ